สวัสดีค่ะ มิกกี้พาเพลินนะคะ วันนี้นะคะ มิกจะให้เพื่อนๆนะคะ มาดูความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สบู่ค่ะ สบู่ที่ มิกได้เริ่มทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ เป็นสบู่เกี่ยวกับอ่าสบู่บำรุงผิวให้ขาวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของอ่าพวกกลูต้า อ่าที่ช่วยทำให้ขาวนะคะ แล้วก็กลิ่นมันก็จะหอมอ่อนๆนะคะ เป็นแบรนด์ของมิกเองนะคะ แต่รอให้ผลิตออกมาสำเร็จก่อน อันนี้เป็นแบบทดลองนะคะ ผลิตออกมาแบบสำเร็จก่อนว่าชื่อแบรนด์อะไรอะไรยังไงเดี๋ยวมิกจะบอกแต่วันนี้มิกจะมา test ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิกจะให้ดูนะคะว่า ยังตอนนี้ยังไม่ได้ฟอกนะคะ เดี๋ยวมิกจะฟอกที่ขาด้านขวานะคะ ขาด้านขวานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะคือตัวสบู่นะคะ ที่มิกได้ ไปผลิตนะคะ ผลิตมาเดี๋ยวถ้าอีกทีนึงน่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวมิกจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าแบรนด์ของมิกชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิกจะให้เพื่อนๆดูฟองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสารสกัดที่ไม่มีอ่าอันตรายต่อผิวเลยนะคะ นี่ค่ะฟอง ขนาดห้าสิบกรัมนะคะเพื่อนๆ ก็เพราะว่ามิกเป็นคนผิวคล้ำนะคะ ผิวสีแทน ก็อยากจะ มาใช้กับตัวเองด้วย แล้วก็อยากจะ ให้เพื่อนๆได้แบบว่า ขาวไปด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่สูตรกูต้านะคะเพื่อนๆสำหรับผิวเลยโดยเฉพาะ มันจะมีกลิ่นหอมนมๆนะคะ ละมุนละมุนนะคะ เนี่ยค่ะฟองมัน ฟอกทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ถูไปเลย แล้วก็ ตอนนี้นะคะมิก็ ก็คือ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะคะที่อ่ามิกได้เอามาจากทางโรงงานแล้วนะคะ เป็นตัวทดลองนะคะ ว่ามัน ใช้ได้ดีจริงกระจ่างใสจริงนะคะ พอมิกก็ทดลองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มิกก็จึงมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวล้างกันเนาะ อันนี้คือข้างซ้ายที่ไม่ได้ฟอกนะคะ เห็นไหม ข้างขวาจะใสขึ้นมาในในระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมิกขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนแบรนด์มิกออกมาเมื่อไหร่ มิกจะแจ้งเพื่อนๆอีกทีนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ว่าชื่อแบรนด์ชื่ออะไรนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย